เอาละครับผมก็จะมาสอนวิธีลบลายน้ำของ KineMaster นะครับ ก็สำหรับใครที่หาวิธีลบลบไม่ได้อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีทำฟรีนะครับ ลบออกได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ลบออกฟรีด้วยนะครับผม โอเคครับ แอปที่ต้องมีนะครับในการลบ KineMaster นะครับ ก็ KineMaster เลยครับ แอปแรก แอปสองเห็นข้างๆกันปะอ่าเห็นปะ C A P C U T ก็ไปโหลดแอปนี้ใน Play Store มาได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ กดเข้าไป KineMaster ครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ อ่าเร็วๆเซ คือสำหรับใครที่อยากจะทำนะครับ คือแบบมันง่ายมากผมทำประจำเลยนะ แต่ผมขอลบพวกนี้ทิ้งก่อน ลบไปลบไป ลบทิ้งออกให้หมด ได้ เดี๋ยวลบคลิปพวกนี้ทิ้งก่อน อ่ะ ขั้นตอนแรกครับผม เข้ามากดสร้างครับ ขั้นตอนที่สองครับ ให้เลือก หนึ่งจุดหนึ่ง เห็นปะเนี่ย จิ้มอันนี้เข้าไปเลย นี่แหละครับ คือให้เลือกอันนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่ทำตามนี้คือไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บไปเลือกวิดีโอครับ วิดีโอตะกี้ผมถ่ายไว้อยู่นึง เข้ามาแซ อ่า มันซ้ำกันเนาะ อ่า เดี๋ยวลบออกกันนึงกัน อ่า วิดีโอนี้นะครับ เห็นปะ KineMaster ข้างบนครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเขียนอะไรไว้ก่อนสักนิดหนึ่ง ทดสอบ เขียนบอกว่าทดสอบแล้วกันนะ ทดสอบ ทดสอบ เอา เอาเป็นตัวใหญ่ๆเลย ใส่สี ใส่สี สีเขียว สายเขียว สีเขียว ใส่ขอบนิดนึงครับ คือสำหรับใครที่จะลบนะครับ แนะนำว่าให้ท่านผู้ชมตัดคลิปอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้เราใส่เอฟเฟกต์ ใส่เสียง ใส่อะไรในแอปนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ คือแบบใส่เสียง ใส่เอฟเฟกต์ให้เรียบร้อยไปเลย อ่า พอแต่งเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดครับผม ดาวน์โหลดออกไปได้เลย ก็เลือกตามนี้ได้เลยครับ ดาวน์โหลด เนี่ยเหมือนเราตัดปกติเลยแค่ให้เราเลือก หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ให้เราทำการใส่เพลง ใส่เอฟเฟกต์ เพิ่มนู่นนี่นั่นให้เสร็จเรียบร้อย คือให้เหมือนกับวิดีโอพร้อมโหลดเลย เลย เลยอะไรวะเนี่ย <laughs> พร้อม พร้อมโหลด โหลด อุ้ย ลิ้นจะพันกันทำไม วิดีโอพร้อมโหลดอะครับ พร้อมเอาลง YouTube ได้เลยอะอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดออกจากแอปนี้ได้เลย หลังจากนั้น เลื่อนมาครับมาเข้าแอปนี้ครับ เห็นไหมแอปที่ผมบอกติ๊กเข้าไปได้เลย ฟรีนะครับฟรีครับผมผมใช้มานานมากเลยครับแบบนี้ เห็นว่าวิดีโอที่ผม ทำเสร็จไปแล้วก็ขั้นตอนนี้ให้เรากดมาตรงกลางครับ เสร็จแล้ววิดีโอทดสอบเห็นไหม อ่ะติ๊กเข้าไป กล้องก็ไม่โฟกัสอีกอ่ะกดกดเพิ่มไหมครับนี่ตรงนี้ กดเพิ่มไป ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ KineMaster ก็มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ ทำการกดแก้ไขครับ แก้ไขตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาข้างๆนิดนึง มันจะมีคำว่าแก้ไขอีกเห็นไหม กดแก้ไขเข้าไป เห็นตัดขอบไหมครับกดตัดขอบเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลือก สิบหกจุดเก้า อ่ะแล้วก็กดตัวถูกตรงนี้เข้าไป กดไป เสร็จแล้วกดตรงนี้ออกมาหนึ่งครั้ง สองครั้ง กดเห็น ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยกดออกมาสองครั้งนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างๆแล้วก็คำว่ารูปแบบ กดรูปแบบเข้าไปครับแล้วก็เลือกเป็น สิบหกจุดเก้า เหมือนเดิมครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่าสีตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนิดนึง มันจะออกแบบ ดำๆยังไงไม่รู้เหมือนกัน เสร็จแล้วปุ๊บให้เราเลือกข้างบนครับ เห็นไหม อ่าปรับเลยครับจะเอาภาพขนาดไหน เอาแปดสิบ พันแปดสิบ พี แล้วกัน เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยครับ หลังจากนั้นพอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ลายน้ำ KineMaster มันก็จะหายไปครับถ้าเกิดใครไม่ทำเหมือนขั้นตอนของผมนะบอกได้คำเดียวว่าคุณจะทำไม่ได้นะครับ อ่าทำไม่ได้อันนี้คือยังไงหมายความว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ทำตามผมวันเนี้ยมาดูนะ ผมจะเอาเป็นคลิปคลิปนี้ดูนะผมจะทำให้ดูถ้าเกิดท่านผู้ชมไปกด แบบเนี้ยเอารูปแบบก่อนเลยอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้นะครับต้องทำตามขั้นตอนผมทุกขั้นตอนครับกดมาแก้ไข แล้วก็มากดแก้ไขอีกรอบนึงเลื่อนมาข้างแล้วก็ตัดขอบ เสร็จแล้วก็มาเลือกสิบหก กดถูกไปครับแล้วก็กดฝั่งซ้ายออกสองครั้งแล้วก็เลื่อนมามาคำว่ารูปแบบ แล้วก็มาติ๊กเอาอันนี้มันถึงจะได้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไปทำผิดขั้นตอนเวลาเราดาวน์โหลดไฟล์ออกมาแล้วมันจะเป็นวิดีโอที่แบบรูปเล็กๆสั้นๆประมาณเนี้ย <laughs> มันจะไม่ได้นะครับให้ทำตามของผมทุกขั้นตอนเลยครับผม เงาก็สะท้อนแสงเดาผมไปเปิดวิดีโอให้ดูแล้วกัน ที่เราทำเสร็จแล้วตะกี้ อ่าอยู่ไหนเอ่ยวิดีโอวิดีโอ อยู่ในนี้เปล่า อ่ะ เนี่ย ให้หมุนข้าง เห็นปะหายไปละ KineMaster หายไปละ นะครับ KineMaster คลิปนี้ แต่ว่าคลิปนี้ KineMaster หายไปแล้ว แต่ที่สิ่งที่ต้องเจอก็ใต้คลิปตะกี้นะครับ ที่มันจะมี อ่า ตัวนี้ของ KineMaster นะ เอ้ยของแอปของเขาอะ ลายน้ำก็หายเป็นที่เรียบร้อยครับ ง่ายปะง่ายครับผม เราก็ไปโหลดลงใน YouTube ของเราได้เลยก็ มันจะเป็นคลิปที่แบบ สำหรับ YouTube พอดีเลยอะเออ ประมาณนั้นแหละ โอเคครับผมก็พูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครจะคอมเมนต์เสริมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม ไปเจอกันใหม่กันนะบ๊ายบาย สวัสดีครับ